มันเป็นเรื่อง confidential อยู่ไม่จบมันเป็นเรื่อง
ไปเอาใบสั่งมาแล้วก็ให้คนรู้จักไปเอาอย่าให้แจ้งไปทางไปรษณีย์อย่างนั้นไปเอาใบสั่งมาแล้วก็ให้คนรู้จักไปเอาอย่าให้แจ้งไปทางไปรษณีย์อย่างนั้น
confidential อยู่ไม่จบ หลังจากที่รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวครับและกีฬาครับได้ได้มีเรื่อง กองทุนฟื้นฟูครับในภาคธุรกิจครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับเรื่องกองทุนฟื้นฟูในภาคธุรกิจนะครับ ที่ทางท่านรัฐมนตรีได้ เอ่อออกข่าวในวันนี้ใช่ไหมครับ ก็คือตามเรื่องกองทุนนะครับ ผมว่าทางภาคธุรกิจก็คงเห็นด้วยถ้ามีกองทุน ขึ้นมาเพื่อฟื้นฟูนะครับ ในเรื่องของการบริหารกองทุนนะครับ ก็น่าจะเป็นการบริหารโดยที่ให้ทางภาคเอกชนนะครับ มีส่วนร่วมในการบริหาร แล้วก็มีขั้นตอนที่ตรวจสอบที่โปร่งใสนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับ มีแหล่งที่มาที่ไปของการเบิกจ่าย ที่ชัดเจนและโปร่งใสนะครับ โดยให้ ทุกคนสามารถตรวจสอบได้นะครับ แต่นาทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ควรจะทำไอแนวทางของการที่ทำกองทุนฟื้นฟูนะครับ ก็น่าจะทำควบคู่กันไป นาทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยาภาคธุรกิจนะครับ หรือเรื่องของการผลักดันให้วัคซีนเข้ามาในภาคธุรกิจภาคเอกชนนะครับ ให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ เพื่อที่ทำให้เปิด ประเทศได้ก่อนนะครับผม ก็ เมื่อ เรามีการ อย่างที่บอกครับกองทุนเนี่ยรายรายได้ของกองทุนเนี่ยอาจจะมาจากการเก็บภาษีจากนักท่องเที่ยว หรือเป็นค่าเหยียบแผ่นดิน หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่นาทีนี้สิ่งที่เราต้องผลักดันก็คือว่าให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับวัคซีน และให้มีสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาใน พื้นที่ประเทศไทยก่อนนะครับ หลังจากนั้นที่เราทำคือเราทำวางกรอบวางแผนงาน แล้วก็ให้มันควบคู่กันไปกับ สิ่งที่รัฐบาลจะทำแต่นาทีนี้ครับ สิ่งที่ต้องแก้ไขเบื้องต้นก็คือว่าผลักดันให้ มีวัคซีนเข้ามานะครับ สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ทำให้ ประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยนะครับตราบใดที่เรายังไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลย หรือว่านักท่องเที่ยวยังไม่กลับเข้ามา แต่เรามาสร้างเงื่อนไขไปก่อนนะครับ ซึ่ง destination อื่นเนี่ยคือเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าโดยที่ไม่ต้องกักตัวแล้ว ของเราปัจจุบันนี้ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ ยังเปิดประเทศไม่ได้ แต่ถ้าเรามาสร้างเงื่อนไข อะไรกันไปก่อนเนี่ยครับ จะทำให้เป็นอุปสรรคหรือขัดขวางให้นักท่องเที่ยวครับ เปลี่ยน destination ได้ง่ายขึ้น จากเดิมก็พร้อมจะเปลี่ยนอยู่แล้ว อันนี้อาจจะตัดสินใจได้ไม่ยากเลยในการเปลี่ยน destination ที่ไปที่อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควบคู่กันไปเลยก็คือว่าสร้างความมั่นใจย้ำนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวว่ามาประเทศไทยแล้วปลอดภัย ประชาชนในพื้นที่ปลอดภัย ทุกคนได้รับวัคซีนเพียงพอนะครับ
มีมาตรการช่วยเหลือในภาคธุรกิจยังไงบ้างครับ
คือหลังจากเกิด การแพร่ระบาดโควิดรอบที่สามเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้มีการเยียวยาผู้ประกอบการทางด้านภาคธุรกิจที่ชัดเจน ยังไม่มีนโยบายหรือขั้นตอนที่ชัดเจนสำหรับเรื่องการเยียวยาภาคธุรกิจเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราได้รับผลกระทบจากการออกคำสั่งของทางภาครัฐนะครับ ก็คือ ไม่ได้ปิดสถาน บริการหรือปิดสถานประกอบการหรือปิดอะไรคือปิดเป็นบางอย่างนะครับ แต่ส่วนที่เปิดได้เนี่ยก็มีเงื่อนไขการใช้หรือเงื่อนไขการเข้าไปรับบริการนะครับ ก็ทำให้กับเงื่อนไขเหล่านี้ทำให้การเข้าบริการหรือการเข้าไปใช้เนี่ยยากอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้ว่าอย่างเช่นอาทิเช่นโรงแรมปิดร้านอาหารนะครับ ห้ามนั่งทานในบริเวณร้านอาหาร สิ่งเหล่านี้ครับคือเราไม่ได้สั่งปิดเขาจริงนะครับ แต่สภาพธุรกิจก็คือไม่สามารถประกอบธุรกิจได้นะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่สามารถเดินทาง เข้ามาเที่ยวได้ คือมาแล้วก็ไม่สามารถจะทำกิจกรรมอะไรได้ ก็คือเหมือนกับไม่ได้มา ก็เหมือนเราถูกสั่งปิดโดยปริยาย เมื่อเราได้ผลกระทบได้รับผลกระทบจากคำสั่งเหล่านี้ครับ เราก็อยากให้ภาครัฐหันมามีขั้นตอนหรือมีมาตรการเยียวยานะครับ ที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่มีการประกาศคำสั่งต่างๆ ยังไม่มีมาตรการเยียวยาอะไรให้กับภาคเอกชนที่ชัดเจนเลยนะครับ